สวัสดี คลิปนี้คลิปสั้นๆ ไม่กี่นาที เพราะกูไม่มีคลิปจะลง ก็ทำมันนั้นก่อนนะ อันนั้นแหละ อัดไปแล้วรอบหนึ่งมันหายบวบไปรอบ อัดไปรอบหนึ่งแล้วมันหาย นี่หน้าโซโลกิเหมาะกับสิ่งนี้ อ่ะๆอันนี้จะมาเล่น Friday Night Funkin' อีกแบบนึงเนี่ยที่ที่จริงอยากทำ challenge อีกนะ challenge เหี้ยอะไรหยอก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 นี่ก็เปิดเล่นแบบนี้แหละ ด้านหน่อยนะแม่งจะดังโคตรเลยเนี่ยโคตรดังอ่ะแค่นั้นแหละเอาอีกเอาอีกที่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมันโคตรแหลกเลยดูดิเด็กเชี่ยไอ้ป๊อปเดี๋ยวเดี๋ยวยุบยุบไม่มีโพลนสวยน้องมันจะเข้ามาให้ได้เดี๋ยวมาเล่นเชี่ย ซี เจ เลือกไม่ได้เลยว่ะนี่เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาสัตว์เจ็บไหมเต้นอะไรดีวะเนี่ยแม่งแต่ละไม่ก็ยากจริงๆบีบป๊อปนี่ไม่มีเพลงเพลงเราลืมมาดึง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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะพาละกันไม่เอายากไปไม่เอาอาร์ต
Three, two, one, go!
ไม่เก่งมากปี๊บปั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 ๊บ เฉียละ โชว์ความกาก อ่ะ มีเล่นๆอันนี้เขาเรียกว่าไม่เล่นเล่นๆแล้ว กูอายเลยแหละกูกาก นี่ท่าอะไรเนี่ย เออ ท่าทบี ก็ท่าทบี ท่าทบี โอ้ตั้งนานเลย น้องบาย เออ ไอ้ขี้
แตกแล้วพี่น้ำมันต์ขี้แตกแล้วลูก
ไป ไอ้ ไอ้ใช่ get out เอาพ่อง เอาพ่อง ไปแล้วไปดีฟ้า ออกไม่ได้ ฮาร์ด เนี่ย
ไหนนางที่ โดน
normal กูบอก
นี่น้อย
พี่จะตบหน้าพี่ หยุด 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 เดี๋ยวยังไม่ทันเล่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะตายแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า
หยุด กูจะตายแล้ว
หนึ่งสองสาม
เออเออเออจะตายแล้วเอออืม
หนึ่งสองสาม
ตาย ไม่ ตา อา มันเจ็บปะเคน เนี่ยขอลองตีคืนบ้างดิ
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก
เตะปากแม่งเลยเนี่ย
ไม่เจ็บหรอก
ไปไกลๆเลยไอ้เด็กเวร ไป โทษ ห่วย นี่เนี่ย
Three, two, one, go!
อย่าช้าครับ ขอร้องละ Perfect. เฮียบ้านเป็นรอย อืม อืมดูกูก่อน ดูกูก่อน กาก กูกากเกิน กูเล่นแบบนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย โอ้ กูเลิกเล่นแล้วเกม ปวดแขนตายเหี้ย แม่งเอ้ยปวดแขนตายไหม เออไม่มีใครจะมาแข่งกับผมแล้วครับ ผมเล่นคนเดียวก็ดีกว่า จุ๊บจุ๊บ แน่นอนว่ามึงจะเล่นกับเพื่อนมึงใช่ไหม อืมมันก็ต้องเดินต่อไปเลย แหละฮะ ลาก่อน ลาก่อนโทรศัพท์ความแหลกเฮีย โคตรเฮียเลยแหลกชิบหาย กูทาบีอ้าวยังไม่ทันเลือกเลย พี่เชี่ยเนี่ย คำหยาบ เฮ้ยคำหยาบเยอะทุยถูกแล้ว ก็พูด ว้าว ว้าว พลาดเยอะคูณร้อย ลืมลืมที่กด มันแปดสิบเจ็ดแล้วไอ้เหี้ย กูกดกูกดทีละอัน กูเห็น กูแหลกกูแหลกเดี๋ยวกูแหลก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  ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ อะไรเชี่ยอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยว ไม่คาดไปสองร้อย แค่ ไม่จบอีกเลย มันจะบ่อนกันครั้งนี้ ไม่เอาอีกแล้ว ขอร้องละมึงอย่าเลิกเพลงนี้อีก พลาดไปสี่ร้อยแล้วเนี่ยเหี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มาดิ กดเต็มกำลัง อีกแล้ว กูปวดแขนนี่เหี้ย แขนกู เรามาแขนกูหน่อย ปวดแขนจะตายเลย การชนะครั้งแรกแล้วทำไมมันค้างกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันค้างกันนะ อืม เพลงไม่คุ้นเลย ไอ้บ๊อบ เดี๋ยว ยุบ เพลงอยู่จากสภาพไม่ดูน่าจะเล่นเพลงง่ายๆไปก่อนนะ อย่าเอาเพลงอ่าเอาเพลงยากๆครับแม่ อ่าเอาเพลงง่ายให้มันก่อน เลือกง่ายๆหาแม่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกยากครับห้องยังเล่นไม่เป็นเลยโอ้ยสัส คลิปนี้อัดแค่ยี่สิบนาทีพอถ้ามึงดูไม่ไหวมึงก็ปิดคลิปไป แม่งดูดิพี่ขนาด กุด กุดโอ้โหเฮีย กูยังเล่นไม่เป็นเลยมึงเอาเพลงยากครับ แม่มึง เชี่ยนี่ จะตายก่อนไหมนี่เฮีย ไม่ก็เพลงยากหาแม่ ม ไป
แม่หา
นัด
ถ้าจะกินก็สนุก
ไปกินตีพี่ทั้งวันเลย
ถ้าจะกิน ทั้งวันเลย
เปิดชนะ เอ้ย หยุด
โอเค
ฟังพี่
จะอาบน้ำยัง
อาบน้ำแล้ว
ตอนไหน
ตอนเย็น
ตอนไหน
เที่ยงไหน
ตอนเย็น
ตัวอะไรอะ ไอ้ตัวอะไรอะ
เราเล่นต้องไม่อยู่กว่า
ลุงเล่อยู่ข้างนอกลุงเล่ฉี่อยู่ ควาย ก็ต่อยด้วยไม้มันชัดเลย ไปกินมา ไปกินไอ้จังไรมานี่ รีบปิดรีบมา
Three, two, one, go!
เพลงให้มันดีๆด้วยล่ะ จะกดง่ายมาให้มึง
ไม่กลัวหรอก
เห็นไหมเพลงนี้กูยังกดไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ลาก่อย
ออกไปข้างนอกเราจะอาบน้ำแล้วเอาที่ชาร์จแบตดิทำไม
ไปไกลๆ
ไม่จะชาร์จแบต
ส้นตีนเลย
ไปเขียนชาร์จแบตไหมตรงนี้
ไปไกลๆไปไปไกล บอลเน
เออน้ำมัน พ่อซื้อสมมติว่าลูกก็แห่
ว่าทำไม
เอา
รุนเล่กระจิมได้โดนตามมา กระจิมได้โดนตามมา
เออ
ไม่ต้องส่ง
ลูกยีราฟ
ได้
รูปีละปัง
ลูกยีราฟ
เปิดดีหน้าดีฮะฮะ
พี่ปาจิปาจิมได้ตามมาลูกยีราฟแล้วเย้
กด normal ให้มัน อืมเล่นให้ดีด้วยแหละเจ้าหนู นั่น พายสอง ชิวๆอะ นานี่โนนานี่โนนานี่โนนานี่นานี่โนอา อา อา นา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 ไม่ คอมโบกู ฮะโอนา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  นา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  นานา นานี่โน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  ว้า ฮะ นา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  นา นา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  กู เดี๋ยวกูกดผิด ทำไมเป็นงั้นน่ะทำไม ไม่ได้เกมมัน easy อะไม่ได้หรอก โอ้ปิดคลิปเท่านี้แหละ ไปละ